สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่166ยอดเขาที่7คือบ้านของนาง เสียงนี้ศักดิ์สิทธิ์ฉายความสูงส่งไร้มลทินกลุ่มหนึ่งออกมา ยิ่งแฝงไว้ด้วยความเย็นเยือกในชั่วขณะที่ดังเข้ามาในหูสวีชิงก็กลายเป็นน้ำแข็งพล่ามขึ้นในจิตใจของเขาทั้งยังแผ่ซ่านไปทั่วร่างกลายเป็นความหนาวเหน็บที่ทำให้คนต้องสั่นสะท้าน สวีชิงร่างเทิมพ่นไอขาวออกมาคิ้วและผมในตอนนี้เริ่มมีน้ำแข็งเกาะทั่วทั้งร่างแข็งทื่อในพริบตาคล้ายเจอกับสิ่งแปลกประหลาดที่ไม่อาจต้านทานได้ เขากระทั่งว่ารู้สึกเหมือนมิติรอบๆเกิดรอยแยกเป็นทางพันล้อมรอบเขาเหมือนผนึกแช่แข็ง ช่องเวททั้ง44ช่องในร่างยิ่งไม่ต้องพูดถึง เขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าช่องเวทในร่างเปลี่ยนมานิ่งสนิทพลังเวทในนั้นก็เช่นกันในขณะเดียวกับที่โคจรได้ช้าเนิบมากกระแสวนพลังวิญญาณก็เป็นเช่นนั้นเช่นกัน ส่วนไฟชีวิต ในสภาวะเช่นนี้ไฟชีวิตไม่มีทางจุดติด ภาพนี้ทำให้จิตใจของสวีชิงซัดโหมรุนแรงความรู้สึกปลอดภัยที่ได้รับจากการเปิดไฟชีวิตก่อนหน้านี้หายไปทันทีและทำให้เขาตระหนักได้อย่างลึกซึ้งว่าสำหรับผู้แข็งแกร่งแล้วควบคุมสภาวะแสงนภานั้นง่ายดายราวพลิกฝ่ามือ แต่สวีชิงก็ใช่ว่าจะไร้ซึ่งแรงต้านทานใดๆตอนนี้ในเสี้ยวขณะที่ทั่วร่างหนาวเยือกเขาก็สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่หลงเหลืออยู่จากตะเกียงแห่งชีวิต ความอบอุ่นนี้ไม่ได้หายไปโดยสิ้นเชิงจากความเย็นเยือกข้างนอกบางทีอาจจะมีโอกาสฝืนจุดไฟชีวิตได้ ความคิดนี้ทำให้ความระแวดระวังในใจสวีชิงรุนแรงขึ้นเขารู้เป็นอย่างดีว่าตัวเองจะให้คนอื่นรู้เรื่องตะเกียงแห่งไฟชีวิตไม่ได้ ดังนั้นหลังจากที่มั่นใจว่าเงาของตนยังคงปกปิดตะเกียงแห่งชีวิตอยู่เขาก็สูดลมหายใจลึกหันไปมองข้างหลังอย่างยากลำบาก ในเสี้ยวขณะที่หันมาเขาก็เห็นตรงนั้นมีสตรีสองคนปรากฏขึ้นไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไรคนหนึ่งเป็นหญิงวัยกลางคนอีกคนหนึ่งเป็นเด็กสาว สตรีกลางคนสวมชุดชาววังสีแดงบนนั้นปักลายหมู่ผีเสื้อและดอกไม้อันวิจิตรปราณีตด้วยเส้นไหมทองม่วงขับเน้นให้หรูหราสูงส่งไม่ธรรมดาประดุจดวงอาทิตย์กล้ากลางฟ้า แต่กลิ่นอายเย็นเยือกที่ไม่อาจละลายได้ทั่วร่างและความเย็นชาบนใบหน้าก็เด่นชัดเช่นกันโดยเฉพาะดวงตาหงคู่นั้นที่ลึกล้ำประดุจน้ำพุในบ่อโบราณที่มองไปไม่เห็นก้น คล้ายว่าทุกสิ่งที่สายตามองไปล้วนจับกลายเป็นน้ำแข็งไปเสียสิ้นและหากถูกมันมองอยู่นานก็จะได้รับผลกระทบไปจนถึงวิญญาณ และตอนนี้นางกำลังจ้องสวีชิงอยู่ อาภรณ์บนร่างของนางไม่ใช่ชุดของยอดเขาใดๆทั้งนั้นและสวีชิงก็ไม่เคยเห็นอีกฝ่ายในสำนักเจ็ดเนตรโลหิตเช่นกันแต่เด็กสาวข้างกายนางคนนั้นสวีชิงรู้จัก เด็กสาวสวมชุดนักพรตสีม่วงอ่อนใหญ่โคร่งเหมือนกระโปรงยาวข้างหลังแบกกระบี่เล่มใหญ่เอาไว้ผมมัดเป็นหางม้าในขณะเดียวกับที่ดวงอาสง่างามก็เผยให้เห็นผิวขาวเนียนอมชมพูที่เผยออกมาข้างนอก ทั้งคนดูแล้วทั้งงามสง่าแต่ก็ไม่ขาดความอ่อนหวานโดยเฉพาะตอนนี้ยังยิ้มมาทำให้ดวงตาทั้งสองโค้งเป็นจันเสี้ยวในขณะเดียวกับที่ดูน่ารักดวงตาก็แวววาวเป็นประกาย เป็นติงเสวียนนั่นเอง นางมองสวีชิงดวงตางามกับพริบสีหน้าเหมือนจะยิ้มแต่ก็ไม่ยิ้ม ศิษย์พี่สวีนี่คือน้าของข้า นางคือรองเจ้ายอดเขาที่เจ็ดช่วยเหลือน้าเขยของข้าดูแลยอดเขาที่เจ็ดติงเสวียเอ่ยเสียงเบาน้ำเสียงแฝงด้วยการเตือน ศิษย์สวีชิงคารวะรองเจ้ายอดเขา ถูกน้าของติงเสวียมองมาสวีชิงสามารถสัมผัสได้ถึงความเย็นเยียบที่แผ่จากภายในสู่ภายนอกรุนแรงขึ้นดีที่ตัวเขาเองก็มีหลักฐานพลังที่ไม่ธรรมดาตอนนี้อยู่ภายในสายตาของหญิงวัยกลางคนผู้นี้แม้จะได้รับอิทธิพลอย่างรุนแรงแต่ก็ยังแสดงทีท่าเป็นปกติ ดังนั้นจึงประสานหมัดทำความเคารพน้าของติงเสวียในขณะที่ได้ยินคำพูดของนาง ภาพนี้ทำให้ในแววตาอันเย็นเยียบของสตรีวัยกลางคนเผยความแปลกใจออกมากว่าสายตาตั้งแต่หัวจรดเท้าประเมินสวีชิงแล้วเอ่ยขึ้นด้วยเสียงราบเรียบ ไม่ต้องเกรงไป พูดจบก็สังเกตเห็นในสายตาของหลานสาวข้างกายที่จับจ้องสวีชิงเต็มไปด้วยประกายวาววับ นางอาบน้ำร้อนมาก่อนย่อมรู้ว่าสายตาของนางแบบนี้หมายถึงอะไร ดังนั้นแล้วจึงถอนหายใจในใจความเย็นเยือกในร่างหายไปบ้างน้ำเสียงอ่อนลงเล็กน้อย วันนี้เรียกเจ้ามาคือจะมอบภารกิจของสำนักให้เจ้าเป็นผู้คุ้มครองของติงเสวียชั่วคราว ท่านน้าพวกเราช่วยเหลือกันระหว่างสหายติงเสวียรีบชิงเอ่ยปากก่อนดึงมือของน้าส่ายหน้าด้วยสีหน้าน่ารัก สวีชิงสีหน้าเป็นปกติท่าทีไม่เปลี่ยนแปลงแต่ในใจกลับมีระลอกคลื่นซัดโหมด้านหนึ่งเพราะเขาคิดไม่ถึงว่าเบื้องหลังของติงเสวียจะยิ่งใหญ่ปานนี้อีกด้านหนึ่งคือพลังบำเพ็ญของรองเจ้ายอดเขาทำให้เขารู้สึกเหมือนได้เห็นเจ้ายอดเขาทั้งหลายในตอนนั้น ในขณะเดียวกันจากการสัมผัสครั้งนี้ก็ทำให้สวีชิงยิ่งรับรู้ถึงความน่ากลัวของระดับชั้นเจ้ายอดเขาชั้นนั้นได้อย่างชัดเจนขึ้น ตอนนี้จากการออดอ้อนของติงเสวียสีหน้าเย็นชาของสตรีวัยกลางคนหายไปเกิดความรักเอ็นดูขึ้นมา นางลูบศีรษะติงเสวียแล้วพูดกับสวีชิงว่า สวีชิงเจ้ากับติงเสวียเป็นสหายกันวันนี้ข้าไม่ได้พูดกับเจ้าด้วยฐานะรองเจ้ายอดเขาแต่เป็นในฐานะของผู้อาวุโสที่นี่คือแนวหน้าไม่ปลอดภัยนักแต่ติงเสวียจะมาให้ได้และข้าก็มีเรื่องสำคัญไม่อาจเสียสมาธิได้ข้าเป็นห่วงความปลอดภัยของนางจึงอยากให้เจ้าช่วยคุ้มครองนาง1 เดือนได้หรือไม่ หลังภารกิจเสร็จสิ้นข้าจะให้ศิษย์เจ้าสามารถถอนตัวออกจากสงครามได้ทุกเวลาและมอบยันส่งข้ามไร้ขั้นตอนให้3 ชิ้น ได้ยินคำว่ายันส่งข้ามไร้ขั้นตอน 3-4 คำนี้หัวใจของสวีชิงก็เต้นรัวเร็วขึ้นทันที เขารู้จักยันส่งข้ามไร้ขั้นตอนนี้เป็นของวิเศษหยกประเภทหนึ่งมูลค่าของมหาศาลเหนือกว่าอาวุธเวทมากมายไม่ว่าชิ้นใดล้วนมีราคา7 หรือ 8 แสนหินวิญญาณขึ้นไปทั้งนั้น ที่สำคัญคือของสิ่งนี้หายากนักเมื่อปรากฏขึ้นก็มักจะถูกคนแย่งกันซื้อไปทันที ตอนนั้นที่สวีชิงอยู่ที่หอสตรากระจ่างเขตแสงสตรายอดเขาที่6ก่อนไปก็ได้เห็นอยู่ชิ้นหนึ่งแต่ไม่ใช่ของเอาไว้ขาย ของชิ้นนี้เหมือนเป็นชีวิตที่สองสามารถใช้ได้ในเขตพื้นที่มากมายบีบให้แต่จะสามารถส่งข้ามจากไปได้แต่สถานที่ที่ส่งข้ามไม่แน่นอนอาจจะปรากฏขึ้นในละแวกนั้นและอาจปรากฏห่างออกไปหมื่นลี้ และเรื่องนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นติงเสวียเสนอไม่เช่นนั้นหากประกาศหาคนคุ้มครองมีรางวัลเป็นยันส่งข้ามไร้ขั้นตอน3 ชิ้นจะต้องมีผู้แข็งแกร่งมากมายแย่งชิงกันอย่างแน่นอน ดังนั้นแล้วสวีชิงจึงมองติงเสวียแวบหนึ่ง เห็นสายตาของสวีชิงจับมาที่ตนติงเสวียหน้าแดงทันทียิ้มหวานกลับไปให้สวีชิง ภาพฉากนี้ทำเอาสตรีสูงส่งวัยกลางคนถึงกับส่ายหน้าในดวงตาหงล้ำลึกฉายแววจนปัญญาออกมาหลังจากวางถุงเก็บของไว้ในมือติงเสวียแล้วก็เอ่ยเสียงราบเรียบ พวกเจ้าตัดสินใจแล้วกันพูดพลางหมุนตัวจากไป เห็นน้าเดินจากไปแล้วติงเสวียก็รีบมาข้างกายสวีชิงเอ่ยขึ้นอย่างร้อนรนว่า ศิษย์พี่สวีชิงนั่นคือน้าของข้าโดยปกติแล้วนางไม่ได้อาศัยอยู่ในสำนักเจ็ดเนตรโลหิตแต่อยู่ที่หมู่เกาะปะการังตะวันตกวันนั้นคนที่ข้าเคยบอกกับเจ้าว่าให้ไปคารวะด้วยกันตอนที่เจ้าไปส่งข้าในทะเลก็คือนางนี่แหละ วันนั้นเจ้าจงเหิงดื้อดึงตามข้าไปท่านข้าดีมากเลยมอบยาลูกกลอนให้เขาเม็ดหนึ่งเดิมหากเจ้าไปกับข้าก็จะมอบให้เจ้าเจ้าจงเหิงเป็นเพราะกินลูกกลอนเม็ดนั้นถึงได้ก่อวานบรรพกาลทะเลต้องห้ามสบายเจ้านั่นไปเลย สวีชิงฟังถึงตรงนี้ก็เงียบนิ่ง หลังจากนั้นครู่หนึ่งเขาก็มองไปทางติงเสวียแล้วถามขึ้นว่า เจ้ายอดเขาที่เจ็ดเป็นอะไรกับเจ้า เป็นน้าเขยของข้าติงเสวียยิ้มพลางเอ่ย สวีชิงเงียบนิ่งอีกครั้ง แต่ว่าท่านน้ากับน้าเขยพวกเขามีความขัดแย้งกันทางด้านทฤษฎีคู่ฝึกเต๋า ดังนั้นเมื่อหลายปีก่อนท่านน้าจึงย้ายออกจากเจ็ดเนตรโลหิตไปอาศัยอยู่ที่หมู่เกาะปะการังตะวันตกเพราะสงครามเจ็ดเนตรโลหิตครั้งนี้นางถึงได้กลับมา ศิษย์พี่สวีชิงครั้งนี้ท่านปกป้องข้าหน่อยเถอะนะความจริงข้ามาที่นี่ก็เพราะอยากเพิ่มประสบการณ์สำนักก็มีการทดสอบลูกศิษย์หลักเช่นกันแล้วนะเขยก็วางแผนว่าจะส่งข้าไปพันธมิตรสำนักนี้ก็จำต้องให้ประวัติของข้าดูสมจริงและดูดีสักเล็กน้อยนอกจากนั้นข้าในวันข้างหน้าข้าเตรียมมุ่งมั่นตั้งใจศึกษาเรื่องสมุนไพร ดังนั้นศิษย์พี่สวีชิงช่วงนี้ท่านก็ช่วยสอนเสริมให้ข้าด้วยได้หรือไม่ ติงเสวียไม่ได้ปกปิดบอกถึงความจำเป็นของตัวเองให้สวีชิงฟังขณะเดียวกันก็ยื่นถุงเก็บของไป เห็นได้ชัดว่าไม่ว่าสวีชิงจะตกลงหรือไม่ก็จะมอบยันส่งข้ามไร้ขั้นตอนในนั้นให้เขาอยู่ดี สวีชิงมองถุงเก็บของแล้วก็มองไปทางติงเสวียที่ใบหน้าวาดหวัง สวีชิงชื่นชมกับความขยันขันแข็งใฝ่รู้ใฝ่เรียนของติงเสวียมาก อีกทั้งไม่ว่าจะเป็นแผ่นหยกเรื่องระดับสร้างฐานในตอนนั้นของอีกฝ่ายหรือจะเป็นยันส่งข้ามไร้ขั้นตอน3ชิ้นในวันนี้ล้วนทำให้เขาไม่มีเหตุผลในการปฏิเสธและวิธีของติงเสวียก็ทำให้เขารู้สึกสบายใจมากไอรีนโนเวล ดังนั้นสวีชิงจึงพยักหน้ารับถุงเก็บของมาสัมผัสเล็กน้อยในนั้นมีแห่นอหยกที่ส่องประกายอ่อนโยน3ชิ้นพลังเวทในนั้นเต็มเปี่ยม เยี่ยมไปเลยขอบคุณศิษย์พี่สวีชิงติงเสวียดีใจมากจากนั้นนางก็คิดอยากจะควงแขนสวีชิงด้วยท่าทีที่เป็นธรรมชาติแต่สวีชิงหลบหลีก ติงเสวียไม่แสดงท่าทีผิดปกติใดๆยังคงยิ้มหวานพาสวีชิงเดินเข้าไปในค่ายกลส่งข้ามแห่งหนึ่งไปจากศูนย์กลางกรมสั่งการ เวลาหลังจากนั้นนอกจากกลางคืนนางต้องกลับไปหาน้าแล้วปกติก็ติดตามอยู่ข้างกายสวีชิงทำภารกิจประสบการณ์แนวหน้าบนเกาะเผ่าเงือกเสร็จสิ้น แต่ติงเสวียฉลาดมากแม้โอกาสครั้งนี้นางจะเป็นคนช่วงชิงมาเพื่อสวีชิงอีกทั้งยังมีความเห็นแก่ตัวนิดๆแต่ก็ไม่ได้แสดงออกมาจนชัดเกินไปทว่าดึงสวีชิงไปรับภารกิจพิเศษบางอย่าง สวีชิงเองก็ได้รู้จากติงเสวียว่าที่แท้ภารกิจของลูกศิษย์หลักไม่เหมือนกับพวกเขา รางวัลภารกิจของลูกศิษย์หลักมากกว่าอีกทั้งความอันตรายก็ลดน้อยอย่างเห็นได้ชัดส่วนมากปฏิบัติเสร็จสิ้นในเกาะ แต่ว่าในฐานะที่เป็นลูกศิษย์หลักความเชื่อมโยงของตัวเองกับสำนักเหนียวแน่น พูดได้ว่าหากวันหนึ่งสำนักเจ็ดเนตรโลหิตเผชิญกับเคราะห์ที่ไม่อาจแก้ไขได้ลูกศิษย์อย่างพวกสวีชิงสามารถจากไปได้อย่างสง่างามไม่ถูกไล่ฆ่า แต่ลูกศิษย์หลักจะต้องถูกทุ่มกำลังอย่างเต็มที่กำจัดทิ้งอย่างแน่นอน ดังนั้นเป็นศิษย์หลักมีทั้งคุณมีทั้งโทษ สวีชิงไม่อิจฉาอะไรเขารู้สึกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ดีแล้วในช่วงเวลาต่อมาเขาพาติงเสวียไปปฏิบัติภารกิจเล็กๆต่างๆที่อีกฝ่ายรับมา ยกตัวอย่างเช่นส่งทรัพยากรสำคัญจากเกาะหนึ่งไปยังอีกเกาะหนึ่งยกตัวอย่างเช่นจัดการบางอย่างอย่างรวบรวมจำนวนบาดเจ็บล้มตายเป็นต้น โดยพื้นฐานแล้วไม่มีความยากอะไร อีกทั้งทางด้านความปลอดภัยของชีวิตก็ไม่มีอันตรายอะไร ในยามว่างติงเสวียก็จะถามความรู้เรื่องสมุนไพรกับเขาทุกครั้งล้วนมอบหินวิญญาณที่เคารพต่อความรู้มาให้ แม้ในความรู้สึกของสวีชิงหินวิญญาณ100-200ก้อนที่จ่ายมาทุกครั้งจะไม่ได้ล้ำค่าขนาดนั้นแล้วแต่ทัศนคติเก็บเล็กผสมน้อยก็ยังคงมีอยู่ในใจเขา จวบจนผ่านไป 7-8 วันภารกิจที่ติงเสวียรับก็ค่อยๆสูงขึ้นเล็กน้อย ยกตัวอย่างเช่นตามหาคนทรยศเผ่าเงือกบางคนและสถานที่ซ่อนตัวของเผ่าสิงซ่าสมุทรที่นี่เป็นต้น ระดับความอันตรายของภารกิจประเภทนี้ค่อนข้างสูง แต่จะอย่างไรที่นี่ก็เป็นแนวหน้าของกรมสั่งการ ดังนั้นความอันตรายจึงมีขีดจำกัด อีกทั้งการช่วยเหลือจากสำนักก็ค่อนข้างไวเหมาะให้ลูกศิษย์หลักไปฝึกฝนดนด และติงเสวียก็เหมือนให้ความสำคัญกับประสบการณ์มากภารกิจที่มีอันตรายในระดับหนึ่งเหล่านี้นางมักจะพุ่งอยู่ข้างหน้าสุดเสมอท่าทางเหมือนไม่กลัวว่าจะได้รับบาดเจ็บเลย กระทั่งว่ายิ่งอันตรายนางยิ่งพุ่งไปเร็ว แต่ติงเสวียล้วนมีอันตรายแต่ไร้เคราะห์ภายใต้การคุ้มครองอย่างรอบคอบของสวีชิงอันตรายถูกกำจัดไป นี่ทำให้ติงเสวียค่อนข้างร้อนใจ นี่ไม่ตรงกับแผนของนาง โดยเฉพาะเมื่อเห็นว่าใกล้ครบ1 เดือนแล้ว ดังนั้นนางจึงกัดฟันตัดสินใจเด็ดเดี่ยวในเช้าวันหนึ่งเมื่อได้พบกับสวีชิงจู่ๆนางก็กระอักเลือดออกมา สีหน้าขาวซีดร่างจวนเจียนล้มพับเหมือนจะล้มได้ทุกเมื่อ สวีชิงอึ้งหลังจากประเมินติงเสวียอยู่ครู่หนึ่งสีหน้าก็หวั่นไหวเล็กน้อย เขาพบว่าพลังบำเพ็ญในร่างติงเสวียปั่นป่วนพลังรวมเป็นกลุ่มก้อนอุดเส้นลมปราณมากมายท่าทางเหมือนย่าจะหายดีในเวลาสั้นๆเห็นได้ชัดว่าบาดเจ็บไม่เบาเลย ศิษย์พี่สวีโทษข้าเองเป็นข้าที่ใจร้อนเกินไป ข้ารู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอเหลือเกินอยากทะลวงให้ถึงขั้นบริบูรณ์ให้เร็วที่สุด ดังนั้นเมื่อวานตอนฝึกฝนจึงเกิดข้อผิดพลาดขึ้นทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส ติงเสวียใบหน้าซีดเผือดนางฝืนทรงตัวเอ่ยอย่างขมขื่น และท่านน้าของข้าก็ไปสนามรบแล้วไม่อยู่ที่นี่ข้าหานางไม่เจอ เจ้าพักผ่อน 3-4 วันก็หายแล้วรอเมื่ออาการบาดเจ็บหายดีค่อยรับภารกิจก็ได้แล้วสวีชิงได้ยินก็เอ่ยปลอบ ไม่ได้ ติงเสวียพอร้อนใจก็รีบปฏิเสธลานแอบพูดในใจว่าหากให้ข้ากลับไปพักจริงๆครั้งนี้มิบาดเจ็บเสียเปล่าหรือ
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก